จะเป็นยังไงเมื่อทอมและเจอรี่ต้องมาเป็น spy สายลับต้องมาปกป้องโลกต่อสู้กับหุ่นยนต์สังหารต้องมาช่วยเหลือพ่อของเพื่อนที่ถูกจับตัวไปเมื่อทอมและเจอรี่มาปิกนิกที่ชายหาดได้บังเอิญเจอเพื่อนใหม่อย่างจอห์นนี่และฮัตจิที่พวกเขาก็จะมีหมาอยู่หนึ่งตัวที่โคตรน่ารำคาญซึ่งทั้งสองตัวก็จะไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์เลวร้ายนั้นกำลังจะตามเข้ามาและเรื่องราวทั้งหมดนั้นจะเป็นยังไงเตรียมตัวไปรับชมกันได้เลยครับเริ่มเรื่องมาณชายหาดที่เมืองลอสแองเจลิสเป็นวันที่อากาศดีที่ทุกคนพาครอบครัวมาเที่ยวซึ่งวันนี้ทอมและเจอรี่ก็ได้พากันมาพักผ่อนเหมือนกันแต่ว่าสไตล์พวกมันก็จะมาพักผ่อนธรรมดาไม่ได้จะต้องหาเรื่องให้มาตีกันตลอดไอ้ทอมก็ได้วิ่งไล่ล่าเจอรี่อย่างบ้าคลั่งแต่ในระหว่างที่เจอรี่กำลังวิ่งหนีก็ได้บังเอิญไปเจอกับหมาตัวหนึ่งและหมาตัวนี้ก็จะมีชื่อว่าแบนดิกเป็นหมาตัวสีขาวเล็กๆที่ก็จะมีขอบตาสีดำแบนดิกก็ได้เข้าไปจัดการกับทอมให้กับเจอรี่จนตอนนั้นเจ้าของของมันก็ได้โผล่มาโดยเด็กหนุ่มหัวทองคนนี้ก็จะมีชื่อว่าจอห์นนี่เควสส่วนเพื่อนของเขาที่แต่งตัวคล้ายอบังก็จะมีชื่อว่าฮัตจิทั้งสองคนกำลังออกมาหาเสบียงเพื่อนำกลับไปที่ศูนย์บัญชาการเควสคีมันเป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ถ้าเปรียบเทียบกับสมัยนี้ก็อารมณ์เดียวกันกับ SpaceX ของอีลอน มัสก์ในระหว่างที่ทุกคนนั้นกำลังทำความรู้จักกันจู่ๆก็ได้มีหุ่นรบสังหารเข้ามาโจมตีใส่พวกเขาโดยหุ่นรบพวกนี้ก็จะเป็นของดรซินที่ส่งมามันคือตัวร้ายสุดแข็งแกร่งของในตอนนี้พอมันกำลังจะเข้ามาจับตัวจอนนี่แต่จังหวะนั้นก็ได้ถูกทอมเข้ามาช่วยเอาไว้ทอมได้ใช้ขบวนท่าจัดการพวกมันไปทีละตัวแต่จัดการไปเท่าไหร่ก็จัดการไปไม่หมดเพราะหุ่นยนต์พวกนี้มันมากันเยอะมากๆและในระหว่างที่จอนนี่นั้นกำลังตกอยู่ในอันตรายเรดที่เป็นมือดีขององค์กรก็ได้เข้ามาช่วยพวกเขาไว้จนสุดท้ายก็สามารถรอดตายกันมาได้อย่างหวุดหวิดต่อมาพวกทอมก็ได้ถูกพาตัวมาที่เควสแลบสถานที่สุดเจ๋งที่รวบรวมนวัตกรรมใหม่เอาไว้มากมายและชายคนนี้ก็คือพ่อของจอนนี่ที่ก็จะมีชื่อว่าด็อกเตอร์เควสเขาก็ได้ต่อว่าลูกชายของตัวเองว่าเวลาออกไปข้างนอกก็อย่าไปเที่ยวไหนโดยพลการสิรู้หรือไม่ว่าศัตรูของพ่อนั้นมาจ้องจะเล่นงานลูกโทนี่ที่รู้สึกผิดก็เลยขอโทษนะครับและก็แนะนำสมาชิกใหม่อย่างทอมและเจอรี่ให้รู้จักตอนนี้ด็อกเตอร์เควสกำลังทำการวิจัยเรื่องหนึ่งอยู่มันมีชื่อเรียกว่าคิวเฟียเป็นตัวสร้างพลังงานแบบไร้ขีดจำกัดซึ่งมันก็เป็นผลดีต่อโลกมากๆถ้าถูกใช้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพแต่กลับกันถ้ามันตกไปอยู่ในมือของคนเลวโลกจะถึงคราวหายนะอย่างแน่นอนจากนั้นทุกคนก็ได้มานั่งทานข้าวกันซึ่งด็อกเตอร์ก็ได้ชื่นชมเรดนะครับว่าเขามีฝีมือการทำอาหารที่ยอดเยี่ยมมากๆและเหมือนว่าเรดก็จะเรียนรู้มันมาจากหวานใจหลังจากกินอาหารเสร็จแล้วทุกคนก็ได้แยกย้ายกันไปเข้านอนแต่ทอมมันก็นอนไม่หลับนะครับเพราะยังไม่หายหิวมันก็เลยแอบเดินเข้าไปภายในห้องครัวซึ่งก่อนเข้าไปก็ต้องใส่รหัสรักษาความปลอดภัยและผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปใส่ท่าไหนจนทำให้ฐานทัพนี้ปิดระบบป้องกันตัวเองไปด้วยและมันก็ประจวบเหมาะกับตอนนั้นพอดีที่ดรซินได้จ้างผู้สาวแมวมาสอดแนมที่นี่พอมันก็เลยสามารถเข้าไปในฐานทัพได้อย่างง่ายดายฐานะข้างในครัวตอนนี้เจอรี่ก็ได้แอบตามทอมมาด้วยและไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้นะครับพวกมันก็ได้ตีกันเหมือนอย่างเช่นเคยในระหว่างที่พวกสามแมวนั้นกำลังจะไปเอาคิวเฟียเจอรี่ก็ได้ไปเล่นเครื่องเลเซอร์จนสามารถแช่แข็งมันไปได้ตัวหนึ่งส่วนไฮทอมก็ได้ไปเจอกับบาซูก้าที่เวลายิงปืนนั้นออกมาก็จะเป็นเปลวไฟแต่เหมือนว่ามันจะเป็นผลร้ายกับพวกเขามากกว่าเพราะไอ้ทอมมันดันใช้อาวุธนี้ไม่ได้เรื่องกลับไปยิงปืนละลายน้ำแข็งช่วยศัตรูไว้ซะอย่างนั้นนั่นก็เลยทำให้พวกมันตัวหนึ่งสามารถไปเอาคิวเฟียออกมาได้แต่โชคยังดีในตอนที่พวกมันกำลังหนีไป ดรเควสและเลสก็ได้โผล่มาจัดการพวกมันแต่ว่าจู่ๆในตอนนั้นก็ได้มีหุ่นสังหารอีกสองตัวโผล่มาหุ่นยนต์รอบนี้ดูเหมือนว่าจะมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากแม้แต่เรสที่มีฝีมือช่ำชองที่สุดก็ไม่สามารถต่อกรกับพวกมันได้สุดท้ายดรเลเลสก็ถูกจับตัวไปพร้อมกับคิวเฟียก็ถูกขโมยไปด้วยทางด้านจอห์นนี่และฮัตจิที่ตื่นมาเห็นเหตุการณ์พอดีทั้งสองคนก็ไม่เข้าใจนะครับทั้งๆที่ศัตรูบุกมาถึงฐานทัพขนาดนี้ระบบรักษาความปลอดภัยทำไมไม่เตือนเลยไอ้ทอมที่รู้ตัวก็นิ่งเงียบเลยนะครับเพราะมันนี่แหละคือตัวต้นเหตุของเรื่องราววันต่อมาจอห์นนี่ก็เลยวางแผนไปช่วยพ่อเลเลสและบอกเหตุผลว่าทำไมพวกมันถึงเอาตัวเขาไปด้วยซึ่งก็เพราะว่าดรเควสเป็นคนเดียวที่รู้วิธีใช้งานของพลังงานคิวเฟียและจากเครื่องติดตามที่โทนี่ลองแกะสัญญาณดูก็ได้รู้แล้วว่าตอนนี้พ่อเลเลสอยู่ที่ไหนไม่รอช้าพวกเขาก็ได้ไปขึ้นเจ็ตส่วนตัวบินไปที่นั่นจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาทางตัวร้ายอย่างดรซินที่ตอนนี้ก็กำลังดีใจสามารถจับตัวคู่อริมาได้แต่พวกแมวสามตัวก็ได้แจ้งว่าจนมาถึงตอนนี้ดรเควสก็ยังไม่เอ่ยปากบอกพวกเราเลยว่าเครื่องพลังงานคิวเฟียนี่มันใช้ยังไงกันแน่ดรซินก็เลยบอกว่าไม่ต้องกังวลไปฉันพอมีวิธีที่จะเปิดปากให้พวกมันพูดอยู่ทางฝั่งพวกจอห์นนี่ในระหว่างที่กำลังบินอยู่บนม่านฟ้าจู่ๆก็ได้มียานสังหารบุกเข้ามาโจมตีพวกหุ่นยนต์ก็ได้ทำลายปีกของเครื่องบินจนทำให้ตอนนี้เครื่องบินกำลังจะตกลงไประเบิดในระหว่างที่พวกทอมและเจอรี่นั้นกำลังจะแย่ฮัตจีและจอห์นนี่ก็ได้คว้าพวกเขากระโดดร่มลงมาด้วยซึ่งมันก็ประจวบเหมาะพอดีที่ทุกคนก็ได้ลงมาที่เมืองวันโดวิสทานแต่ก็เหมือนว่าในความโชคดีก็ยังมีความโชคร้ายอยู่ที่ภายในทั่วบริเวณแห่งนี้ก็จะเป็นถิ่นของดรซินและทุกที่ที่พวกเขาไปก็จะมีกล้องวงจรปิดคอยสอดแนมไอ้ดรซินนี่ก็ถึงกับยิ้มหวานเลยนะที่สิ่งที่เขาจะสามารถใช้ต่อรองกับดรเควสได้เดินทางมาหาเขาถึงที่แบบนี้พอเปิดเครื่องติดตามดูจอห์นนี่ก็ได้พบว่าตำแหน่งของพ่อนั้นอยู่ในเกาะแห่งหนึ่งที่ก็จะต้องใช้เรือในการข้ามเข้าไปฮัตจิก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นคงจะเป็นไปไม่ได้เพราะขนาดตังซื้อมาม่าต้มกินยังไม่มีเลยและเหมือนว่าในระหว่างที่พวกเขานั้นกำลังเดินเล่นอยู่ภายในเมืองคนของดรซินก็ได้แอบเดินตามมาด้วยแต่เดินมาสักพักพวกจอห์นนี่ก็รู้ตัวก็เลยพากันหนีออกมาได้ทันและจากนั้นจอห์นนี่ก็ได้พาทุกคนไปที่บ้านหลังหนึ่งที่บ้านหลังนี้ก็จะเป็นของเธอคนนี้ที่มีชื่อว่าเจซิเบลเคสเธอเป็นหวานใจของตะลุงเลสและก็จะเป็นคนที่ช่วยเหลือเราในครั้งนี้แต่เคสก็ได้บอกว่าฉันไม่ช่วยใครง่ายๆนะจ๊ะถ้าอยากให้ช่วยก็ต้องเอาเงินหรือสินทรัพย์มาแลกฉันไม่ยอมทำงานฟรีๆเพื่อปกป้องโลกเหลืออะไรทั้งนั้นจอห์นนี่ก็เลยบอกว่าแต่ว่าเลสก็ถูกจับตัวไปด้วยนะครับเขาเป็นหวานใจของคุณไม่ใช่หรอเคสจึงได้ตอบกลับมาถ้าเป็นในหมอนั่นยิ่งแล้วใหญ่เลยเราสองคนก็แค่คนเคยๆไม่มีอะไรนอกเหนือไปกว่านี้ทั้งนั้นแต่ก่อนที่เคสนั้นจะเดินจากไปจอห์นนี่ก็เลยยื่นข้อเสนอสุดท้ายให้ว่าตอนนี้พ่อกำลังทำงานวิจัยลับให้กับรัฐบาลและพวกเขาก็ยอมจ่ายให้ไม่อั้นแน่ๆถ้าได้สิ่งที่วิจัยกลับคืนมาบางทีถ้าคุณยอมช่วยเหลือเราในครั้งนี้อาจจะได้ผลตอบแทนที่มีค่ากลับไปก็ได้เมื่อเคสรู้อย่างนั้นก็เลยตอบตกลงนะครับพร้อมกับเปิดคลังแสงอาวุธให้ทุกคนใช้มันซึ่งเยนี่ก็เหลี่ยมใช้เล่นเลยนะครับไม่ยอมให้เอาไปแบบฟรีๆเลยต้องทำสัญญาก่อนต่อมาพวกเขาก็ได้ใช้ jetpack ในการบินเข้าไปที่เกาะแห่งนั้นแต่เข้ามายังไม่ทันได้หายใจดีเลยพวกหุ่นสังหารก็ได้โผล่มาโจมตีสุดท้ายทุกคนก็ถูกจับตัวไปได้ทางด้านดรซินตอนนี้ก็กำลังทะเลาะกันกับดรเควสที่ไม่ว่าจะใช้วิธีไหน ดรเควสก็จะไม่มีทางบอกเด็ดขาดว่าเครื่องพลังงานคิวเฟียนั้นมันใช้งานยังไงแต่ดรซินมันก็ไม่รู้สึกหวั่นใจนะครับเพราะตอนนี้ไม่ได้ตัวจอห์นนี่และฮัตจิมาเป็นที่ต่อรองแล้วสุดท้ายดรเควสก็ต้องทำตามคำสั่งที่มันบอกนั่นคือเชื่อมต่อพลังงานของคิวเฟียเข้าสู่ภายในเกาะแห่งนี้ถึงแม้ทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนของดรซินแต่มันก็รู้สึกไม่ค่อยไว้วางใจเท่าไหร่เพราะพวกทอมและเจอรี่พวกมันสามารถหนีไปได้ดรซินก็เลยให้คำสั่งกับลูกน้องว่าถ้าเจอตัวมันเมื่อไหร่และจัดการสะเดาะเคราะห์ไปได้เลยทางพวกจอห์นนี่ตอนนี้ก็ได้ถูกนำมาขังรวมกับเลสพวกเขาก็ได้คิดแผนหาทางวิธีออกไปและพอลองมองมองดูแล้วช่องระบายอากาศนี้น่าจะเป็นไปได้ที่สุดแต่ช่องนี้มันก็เล็กเกินกว่าจะให้คนเข้าไปแต่โชคยังดีที่พวกเขายังมีแบนดิกที่มันก็มีลำตัวเล็กพอสามารถลอดเข้าไปได้จอห์นนี่ก็เลยสั่งให้มันไปหาทอมกับเจอรี่มาช่วยพวกเราทางด้านทั้งสองตัวตอนนี้ก็สามารถแอบเข้ามาในฐานทัพได้เรียบร้อยแล้วและพวกมันก็ได้ปลอมตัวเข้ามาจนได้มาเจอกับแบนดิกเรดก็ได้ถามกับพวกเขานะครับว่าพวกนายคงจะเจอกับเคทแล้วสินะซึ่งเรดก็เลยเล่าเรื่องราวว่าทำไมเธอถึงเกลียดเขามากขนาดนั้นโดยแต่ก่อนเรดเป็นคนบ้างานและไม่ค่อยสนใจเธอจนทำให้เรื่องราวความสัมพันธ์นั้นแย่ลงทางฝั่งด็อกเตอร์หลังจากติดตั้งคิวเฟียเรียบร้อยแล้วไอซินมันก็เล่นตุกติกนะครับไม่ยอมปล่อยพวกเขาไปมันก็รู้สึกไม่ชอบใจนะครับเพราะตอนสมัยเรียนด็อกเตอร์ชอบแย่งหน้าไปจากมันไอซินที่โกรธมากๆก็เลยเปิดใช้งานคิวเฟียพลังงานอันมหาศาลก็ได้รวมเข้ากับเกาะแห่งนี้ทางด้านพวกจอนนี่ก็ได้ถูกพวกสัตว์ประหลาดกุ้งเข้ามาโจมตีแต่พวกทอมที่ตามมาเจอก็ได้ช่วยพวกเขาไว้ได้ทันและหลังจากที่หนีรอดกันมาทุกคนก็ได้มุ่งหน้าไปช่วยด็อกเตอร์และทอมก็เป็นคนรับจบจัดการพวกหุ่นสังหารจนหมดเกลี้ยงตอนนี้ทั้งโลกก็เกิดเรื่องโกลาหลขึ้นแล้วเพราะตอนนี้ซินไม่ได้ประกาศสงครามไปทั่วโลกและทางฝั่งพวกจอนนี่ก็ได้เข้ามาในห้องควบคุมและเห็นคิวเฟียที่กำลังถูกใช้งานอยู่เรดก็เลยบอกให้จอนนี่นะครับไปปิดมันเชื่อมั่นในตัวเองว่านายสามารถทำได้เพราะนายเองก็มีความอัจฉริยะไม่แตกต่างไปจากพ่อสุดท้ายด้วยการช่วยเหลือของทุกคนจอนนี่ก็สามารถทำได้สำเร็จอย่างราบรื่นดรซินที่โกรธมากก็เลยสั่งให้หุ่นสังหารทุกตัวเข้าไปโจมตีส่วนมันก็ได้เตรียมหนีขึ้นไปบนกระสวยหลบภัยแต่พวกสามแมวมันก็ได้หักหลังนะครับขโมยกระสวยหลบภัยนั้นหนีไปแต่เพียงผู้เดียวตอนนี้เกาะแห่งนี้ก็ได้เข้าสู่โหมดทำลายตัวเองถ้าเป็นอย่างนี้พวกเขาไม่สามารถหนีออกไปได้ทันแน่ๆแต่เหมือนฟ้าจะมีใจเคทก็ได้ปรากฏตัวโผล่มาช่วยทุกคนเอาไว้และเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เลสได้เจอกับเธอสุดท้ายทุกคนก็สามารถหนีรอดกันมาได้และประธานาธิบดีของสหรัฐก็ได้แต่งตั้งพวกเขาทุกคนให้เป็นฮีโร่แต่ถึงแม้เรื่องจบแล้วทอมและเจอรี่ก็ยังไม่ตีกันสมแล้วที่เป็นคอนเซปต์ของการ์ตูนเรื่องนี้เลยจริงๆและเรื่องราวของตอนนี้ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการ์ตูนเรื่อง Tom and Jerry ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับคนละหนึ่งทีนานๆทีมาทำการ์ตูนเบาสมองแบบนี้ก็ดีเหมือนกันถ้าผมจำไม่ผิดตอนนี้มัน collab กับการ์ตูนเรื่องอื่นด้วยใช่ไหมหรือไม่ใช่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าไปดูตัวเต็มกันเองผมบอกเลยว่าคุณอาจจะรำคาญเสียงไอ้แบนดิกได้เพราะมันเห่าทั้งเรื่องเลยตอนนี้เห่าจนไอ้ทอมเป็น panic อะคิดเอาโดย Tom and Jerry Spy Quest ออกฉายครั้งแรกในปี สองพันสิบห้า ได้คะแนนจากเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ หกจุดศูนย์ เต็ม สิบ คะแนนและเพื่อนๆล่ะครับให้กี่คะแนนกันดีก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีเด้อ